ครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ออกจากรถยนต์ น้ำมันเบรก มีอายุการใช้งานในการในการใช้งาน สำหรับใช้ในรถยนต์เนี่ยนะครับ นะก็ต้องควรมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก นะตามระยะเวลาหรือ ตรวจดูสภาพของน้ำมันเบรกถ้าเกิดว่า สีของน้ำมันเบรกเปลี่ยนไป คล้ำขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่าย เครื่องมือในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ นะก็คือ หนึ่ง ชุดผ้าคลุมรถ นะครับ สอง กากบาทถอดล้อ หรือ ชุดบล็อกเพื่อที่ทำการถอดล้อ สาม ไฟส่องสว่าง นะครับ ถุงมือ ผ้าทำความสะอาด น้ำมันเบรก และอุปกรณ์สำหรับเก็บน้ำมันเบรก ที่ทำการถ่ายออกมานะครับก็จะเป็น สายยางใสนะครับแล้วก็ กระป๋องน้ำมันเบรกเก่าเพื่อที่จะรองน้ำมันเบรกเอาไว้นะครับ ไขควงนะครับ ไม้บรรทัดเหล็ก ประแจ สำหรับ ไล่ลม เบรกนะครับ ประแจสำหรับตัวปรับตั้ง แป้นเหยียบเบรก ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ ในการ ไล่ลมเบรกและปรับตั้งแป้นเหยียบเบรกครับขั้นตอนในการ ไล่ลมเบรก หรือเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วก็ปรับตั้งแป้นเหยียบเบรก นะครับก่อนอื่นเราต้องทำการ คลุมผ้าเพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้น้ำมันเบรก มาโดนสีรถนะครับ แล้วเราเริ่มจากการคลุมผ้า ที่เบาะคนขับและพวงมาลัยด้านในครับ เสร็จแล้วให้คลุมผ้าบริเวณด้าน แก้มรถทั้งสองข้างแล้วก็ด้านหน้ารถ โดยเปิดฝากระโปรง การคลุมผ้านะครับจะช่วยไม่ให้ป้องกันไม่ให้น้ำมันเบรกเนี่ย โดนสีรถได้ ต่อไปตรวจสภาพน้ำมันเบรกที่กระปุกน้ำมันเบรกครับ ตรวจสภาพ ดูว่าสภาพน้ำมันเบรก มีสภาพเป็นอย่างไร นะครับถ้าเกิดว่าค้ำเกินไป ควรจะต้อง ทำการเปลี่ยนออก และตรวจดูว่าระดับน้ำมันเบรกอยู่ในระดับ ปกติหรือไม่ ถ้าปกติระดับน้ำมันเบรกจะต้องอยู่ในตำแหน่ง แม็กพอดี ในการคลายน็อตล้อนะครับ เราจะต้องคลายน็อต ในลักษณะตรงกันข้าม ทั้งสี่ล้อนะครับ ครับในการไล่ลม เบรกนะครับ เราควรจะต้องทำการไล่ไล่ลมทั้งสี่ล้อ นะ และการไล่ลมเนี่ยเราจะต้องรู้ตำแหน่งของ สกรูไล่ลมของแต่ละล้อเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วรถยนต์เนี่ยด้านหลัง ด้านล้อหลังเนี่ยจะเป็น แบบดัมเบรก ด้านล้อหน้าจะเป็นแบบ ดิสเบรกนะครับ ในตำแหน่งของสกรูไล่ลม ที่เป็นดัมเบรกหรือล้อหลัง นะครับนี่คือตำแหน่งสกรูไล่ลมที่เป็นดัมเบรกหรือล้อหลัง ในส่วนของล้อหน้า ระบบเบรกส่วนใหญ่จะเป็นดิสเบรก และตำแหน่งสกรูไล่ลม ของดิสเบรกล้อหน้าจะอยู่ที่ชุด คาลิปเปอร์เบรก คือตำแหน่งนี้ครับ ครับในตำแหน่งของล้อหลัง จะเป็นลักษณะของดัมเบรก นะเราต้องดูตำแหน่งของสกรูไล่ลม ในส่วนของดัมเบรกล้อหลังครับ นี่คือตำแหน่งนี้ครับ ในการ เปลี่ยนน้ำมันเบรก นะ ออกจากระบบเบรกเนี่ยนะครับ คำแนะนำก็คือเราจะต้อง ใช้ เครื่องมือนะเราเรียกว่า ประแจ ขันสกรู ไล่ลม นะครับไว้สำหรับขันสกรูไล่ลมโดยเฉพาะลักษณะของมันจะเป็นประแจแหวนแล้วก็จะมีหัวผ่าอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็ กระปุกรองน้ำมัน ที่ออกมานะครับพร้อมกับสายยาง ลักษณะใส นะเพื่อที่จะสังเกตน้ำมันที่ออกมาจากระบบเบรกจะต้องไม่มีฟองอากาศ นะครับ ต่อไปจะเป็นการ ไล่ลม คลาย สกรูไล่ลม ด้วยประแจไล่ลมครับ และ ประกอบสายยางเข้ากับ สกรูไล่ลม จากนั้น ให้ คนที่ทำหน้าที่ไล่ลม นะครับ บอกให้คนที่อยู่ในรถ ทำการ ย้ำเบรก
ย้ำ
และสั่งให้เหยียบ
เหยียบ
และทำการคลาย สกรูไล่ลมออก สังเกต น้ำมันเบรกจะไหลออกจากระบบเบรก ทำ ต่อไปครับ
ย้ำ เหยียบ
ในขณะนี้ ให้เราทำการเติมน้ำมันเบรกเข้าที่ กระบอกน้ำมันเบรกที่แม่ปั๊มเบรกตัวบนครับ ให้อยู่ในระดับแม็ก ในการไล่ลมเบรกล้อหน้านะก็ให้ทำการประกอบประแจที่จะทำการ คลายน็อต สกรูไล่ลมออก เข้ากับตัวสกรูไล่ลมและประกอบสายยาง รองน้ำมันเข้าไป คนที่ จะทำการไล่ลม ใช้คำสั่งให้ผู้ที่ย้ำเบรก ดำเนินการย้ำเบรก
ย้ำ เหยียบ ย้ำ เหยียบ
ในขณะที่ ทำการไล่ลมนะครับน้ำมันเบรกที่อยู่ในระบบจะทำการไหลออกมาตามสาย ให้สังเกตดูฟองอากาศที่เกิดขึ้น น้ำมันเบรกจะต้อง ที่ออกมาจากสายยางจะต้องไม่มีฟองอากาศ ผสมมาด้วย ครับการปรับตั้งแป้นเหยียบเบรก นะครับ ในการปรับตั้ง นะเราจะต้องมีเครื่องมือในการปรับตั้งก็คือหนึ่ง ฟุตเหล็กในการวัดระยะของระยะฟรีของแป้นเหยียบเบรก แล้วก็สองประแจ ที่จะทำการคลายน็อต ปรับตั้งระยะฟรี ในการปรับตั้งระยะฟรีให้นำเอา ไม้บรรทัดเหล็ก นะครับ ด้านเซนนะครับด้านเซนติเมตรนะครับ จิ้มลงไปที่พื้น นะครับ แนบกับแป้นเหยียบเบรกและทำการกดแป้นเหยียบเบรก ดูว่าระยะฟรี นะครับ มีประมาณ เท่าไหร่ ในค่ากำหนดแล้วอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบมิลลิเมตร กดเข้าออกนะครับแค่ระยะฟรี ระยะฟรีจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิล ถ้าเกินไปกว่านั้นให้ทำการปรับตั้ง